ริญนายกเทศมนตรีตำบลบางปู ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดการแข่งขันกีฬาอนุบาลในสังกัดเทศบาลตำบลบางปู ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองห้าหกแปด พร้อมมอบคบเพลิงให้นักกีฬา โดยมีนายณัฐพร พรหมมาศ ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณและรักษาการผู้อำนวยการกองการศึกษาเป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาเทศบาลคณะทำงานฝ่ายภาคประชาชนตลอดจนเจ้าหน้าที่กองการศึกษาคณะครู บุคลากรทางการศึกษาผู้ปกครองและนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบางปูใหม่โรงเรียนเทศบาลสองบางปูโรงเรียนเทศบาลสามท้ายบ้านใหม่และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กท้ายบ้านใหม่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางปูเข้าร่วมกิจกรรมสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เพื่อเพิ่มความสามารถพิเศษให้เกิดความชำนาญมากขึ้นในทักษะกีฬาสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายและเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรับผิดชอบมีวินัยอดทนมุ่งมั่นรู้แพ้รู้ชนะมีน้ำใจนักกีฬาสร้างความสามัคคีในหมู่คณะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนครูผู้ปกครองคณะผู้บริหารเทศบาลโดยแบ่งออกเป็นสามสีได้แก่สีฟ้าสีม่วงและสีเขียวมีการแข่งขันกีฬาทั้งหมดห้าประเภทได้แก่ฟุตบอลเจ็ดคนประเภทกรีฑาและเกมพื้นบ้านวิ่งสามสิบเมตรวิ่งเก็บของกระโดดไกลเดินตัวหนอนการประกวดกองเชียร์และขบวนพาเหรดซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจาก